ทุกท่านด้วยครับท่านกำลังรับชม The Fat Man ครับวันนี้เรามาเล่นเกมใหม่ครับกันนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในแมปหาอะไรแล้ว เหมือนเดิมแล้ว Lake and Death First อันดับแรกเราต้องอ่าน Hi Welcome to the Shooting Listing Loose ห้ามขุด อืมสวยงามไปลงล่าง อืม เสียงใหญ่โตหน่อย ว้าวธนู หมอแม่งไม่หมด ชื่อชื่อ เปิดประตูไงวะ เอานั่นเหรอ ประตูเปิดใช่ปะ มันต้องทำอะไรของมันวะเนี่ย เดี๋ยวอยู่จุดนี้ เดี๋ยวต้องไปอ่านคู่มือใหม่ หรือว่าข้าง เป็นไงวะ ใครช่วยบอกผมทีเปิดไงครับ เฮ้ยเปิดได้แล้วตื่นตื่นตื่นอะไรของมันวะ อีเราให้รถไฟมา เปิดประตู เคเวลทูครับ แม่นจริงต้องยิงโดนครับ เอาแม่นจริง มาเวลสุดท้ายแล้วที่เราต้องเล่น ที่ผมต้องเล่นนะครับ ไม่ถึง โยให้โยให้โยให้จีจีเอาไม่เจีย ช่างมั่งยิงอันนู้น ช่างมั่งอันสุดท้าย ตื้อตื้อตื้อ แม่งจริงต้องยิงโดน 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 โดนดิวะ คิดจะเคลียร์แล้วนะสลาตัน เคลียร์แล้ว ฝนตกแล้ว ได้ยินตั้งแต่ตอนนี้เหรอ จะดีเหรอ ดี ไปที่หนึ่งไปแล้ว งานธนูสนานยิงไม่เข้าสักอัน มันโดนไหมนะ อีโดนแล้ว อันสุดท้ายบานสุดท้ายต้องเปิด ยิงยิงไม่โดนไม่ สัตว์เหนียวไกลครับ อีโดนแล้วแต่มันไม่โดน ตรงกลาง เรากินหมี่เข้าไปแน่เลย น่าใช่ น่ะโดนแล้วว่ะ น่าจานอ่ะมันโดนแล้วว่ะ ไม่มันมันไม่ให้ไป ยิงยังไงก็ยิงไม่โดนงั้นขอคราวหน้าก็แล้วกันนะครับ วันนี้ครับถึงแม้ว่าเราจะยิงเป้ากันไม่โดนนะครับเอ้ยอะไรวะน่ะ อะไรวะน่ะ เป้าสูงถึงแม้ว่าวันนี้เราจะยิงไม่โดนกันนะครับแต่เราก็ยิงโดนไปแล้วสามเอ้ยสองเป้านะสี่เป้าครับเอ้ยสองเป้า สำหรับคราวหน้านะครับเราจะมาเจอกันอีกครับในแบบนี้ครับ ถ้าเกิดถ้าเกิดอยากเห็นผมเล่นอีก ก็กดไลค์ให้ผมมีกำลังใจด้วยครับสวัสดีสวัสดีครับ
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about.